เริ่มมีกลิ่นขึ้นมาเนี่ย
อ๋อหมายถึง
ใส่ ใส่ปลาแดกว่าหมายถึงว่าให้มันมีอรรถรสสำหรับ
โอ้
บ้านเฮาการใส่ปลาแดกนี่เพื่อให้มันนัว
โอ้
เออให้มันนัวมีรสชาติความเป็นอีสาน
เออเออเออ
เออ
จักหน่อยก็ผงชูรสลงแล้ว
เออ แมนใส่ผงชูรสลงแน่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่อุบัติอุบายน้อยหลายๆก็ล้นหมด
ไม่ออกร้องเพลงที่ดีแต่
อ้าวตอนนี้ทีมงานกลับมาหอดแล้วพี่น้องเบิดสู่หูสู่คนมา โฮมกันพังพร้อมนั่งล้อมกันอยู่ซ่อนร้อน อ่าพี่น้องครับโอ้ยแย่งซีนอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับวัน พรุ่งนี้เพลงผมจะปล่อยแล้วนะครับผมวันนี้ปล่อย teaser นะครับผมอยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผม ที่บอก
โอเค
โอ้ยมันไม่ได้ไกลกัน
โปรโมท โปรโมทเพลงซื่อๆ
แมน
เมืองกับเมือง
แค่นี้เด้เอาแค่นี้แหละ
ขาย
โปรโมทโปรโมทสั้นๆเนาะ
ขายยาก
อันนี้เจ็ด
โอ้เอ้า มือน ปล่อยเพลงผู้เบากล้องพี่น้อง
แมนครับ
มือนี่แดนเซอร์ปล่อยของ
นี่
มา
คุณเนี่ยปล่อยอย่างปล่อยตัว
ปล่อยตัวปล่อยใจ
กลับ มากลับมา
ไปกับสายลม
ไปไหน
กลับมาซื้อมาฝาก
สายลมโตนผู้ดังตามสายลมโตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านไอ้เน่านังเสียงเอื้อนฟังน้ำลมเย็นเย็น
เฮ้ยนี่แหละ ร้านเรามันเก่าแล้วนี่
เย็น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 ก็เย็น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 อยากเห็นเย็นเย็นไหมเย็นเย็น
โอ้ยกับกับต้าหมากเขาเลยนี่
เย็นเย็น
เป็นเยอะเลย
เย็นเย็น
ต้าหมากเขาเลย
โอ้ยไอ้กองเนี่ยมาทำกูเลทอย่างแถว
เย็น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  อุ้ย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 เอ้ย
เขียนเจ้าเลยวะ
เอ้
เอาพูดแอร์เลย
ยเตียงกันนี่ไปเอาอีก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 
เอาแอร์ แอร์ขึ้นมาเย็นมาหา
อีหลีแอบบ่เย็นสิบหกองศาแล้วนะ
อุ้ย ป้าดมันสีเย็นจังเลยเกี่ยวกับเบื้องแนวเล่าร้อนคืออย่างนี้ห่างหอยสองคนนี่ มันสีเย็นมาแต่ใส่
เปิดพัดลมบ่
อายุใจสั่นเลยเนาะ
เอ้ยตายโมเจ้าอก
บ่มี
มากล้อง
สั่นขวัญเผาอะฮะ
ยิ้มสายสัตว์เลย
สายสัตว์สายสัตว์
เจ้าผิดนะนะเจ้าเป็นอย่างที่บอกขอโทษ ว่าถ้าไอ้โกรธนะนะเจ้าบ่เคยอ้อย คนนี้นี่โอ้ยรถอ้อย
คนอยู่ตินี่งานจะสิก็เป็นคนอยู่ติ
สายสัตว์นี่อย่างไอโฟนบ่ สายสัตว์ไอโฟนบ่
แม่นครับ
มันต้องมีไอเดียได้ตัวนี้มันมีแต่นี่ซื้อตัวนี้
นี่หัวบ่นี่
ฮอน
ค่อยขึ้นแดนเซอร์
สายลมต้นผู้ดังตาม
สายลมตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านไอ้เน่านังเสียงเอิ่นสั่งน้ำลมเยินเยิน
โอ้ย
เย็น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 
ค่ายนี้มีแต่คนหล่อๆ
แม่นครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยครูชินจังครูชินจัง
โอเวอร์โอเวอร์เนาะ
โอ้ยตกใจเมื่อไรไปใกล้สิเรียนนี้โอ้ตาย
นี่ นั่งนี่เอ อนี่ครูชินจังนางมองก้าง
สวัสดีครับพี่น้องไอปอนแอร์มันบ่เย็นมันต้องเขียนหาไปที่จังไหนเนี่ย ตอนนี้สามารถแคปได้นะครับมีอยู่สามเบอร์ยังครับครับเบอร์ มีอยู่สามเบอร์นะครับ
ติดติดป้ายติดป้าย
ติดป้ายนะครับว่า สนใจเบอร์ไหนนะครับ บุยบอกคือยังอย่างแท้
กะซีเบอร์นั่นเนี่ย
อันนี้เป็น
เบอร์ตอง
ของแถม อ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องอาร์ต
ได้ได้อะไรได้ไง
ไรในเพจโตเกียวครับ เอ่อเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงานกับพี่ๆโตเกียว ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมรู้สึกอบอุ่นครับผมอบอุ่นเมื่อวานนี้ก็ได้การตอบรับจากพี่ๆในค่ายดีเลยครับผมแล้วก็ม่วนครับทำงานม่วนสนุก
มีความสุขนะครับ
มีความสุขครับผม
รู้สึกกดดันยังบ่แบบเห็นผู้ใดเป็นเป็นตาย่านแบบน่ากลัวคือยังไอ้ปอนนั่นสิเป็นบ่
ฮะ ข่อยน่ากลัวมองใด ข่อยอยากรู้ว่าข่อยนี่น่ากลัวมองใด
นาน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 
ข่อยบ่เห็นน่ากลัวเลยข่อยเฮ็ดโตปกติปกติที่สุดและน่ารักที่สุดใช่ไหมน้องบอล
อ่า พี่วีตาฮักเออพี่วีตาฮัก
เพียงเพียงเอ่อเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับกับการทำงาน
พี่วีตาฮัก สนุกครับผมม่วนม่ว้นครับผมม่วนแห้ง
โอ มวนเนาะครับเนาะ บ่มีอย่างกดดันเนาะบอสก็น่ารักทุกคนก็น่ารักนะครับทำงานเต็มที่
ครับ บ่มีครับผม ครับผม มีแต่ประมาณช่วงแรกครับผมตอนขึ้นเวทีนิดนิดหน่อยนิดหน่อยครับผมประมาณจักหน่อยหนึงเพราะว่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะครับ
ครับผม
เวลาเต้นก็จะเต้นแห้งหลายเพราะว่าเขาจะเต้นน้ำข่อยสิเป็นลมพี่น้องมันขึ้นนี่หอบข่อยจะขึ้น เขาจะบอกว่าเมื่อคืนนี่คู่ก็เต้นมวนแท้เมื่อคืนคู่ก็มวนแท้บ่มวนแท้แน่นอนก็เบิ่งแดนเซอร์หาวว่าซั่นแหมแดนเซอร์เต้นดีว่าซั่นเจ้าของมายืนตอกต่อยคือใกล้ป่วยก็บ่ได้ล่ะพี่น้อง ต่อไปเขาจะยืนห่างๆแดนเซอร์นะครับอันนี้น้องอะไรครับชื่อว่าน้องอะไร
บอลครับผม
น้องบอลรู้สึกยังไงบ้างครับ
ม่วนครับ สนุกครับ
สนุก
แม่นครับ เฮ็ดงานกันแบบมืออาชีพ
อืมกดกดดันบ่
มันม่วนครับ ช่ว ตอนแรกที่เข้ามาก็กดดันครับ
ข่อย ข่อยกับบ่ค่อยได้สุงสิงนำแดนเซอร์
แม่นครับกดดันเพราะว่าท่าเต้นมันเต้นเต้นหลายเพลงครับผมกดดันอยู่
อื ม
แต่ว่าพอแบบขึ้นไปผ่านเพลงแรกไปก็จอยครับผมจอยนำนักร้อง
จอยเนาะ
นำคนดูด้วยครับ แม่นครับ
ก็ได้แบบกระแสตอบรับดีจาก เอฟ ซี เห็นเจ้าของใน TikTok ไป
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ทันได้เข้าไปเบิ่งครับผม
เออเขาได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
ซื่อๆ
ผมหลับอย่างเดียวเลย
รับอย่างเดียวเลยเมื่อยเนาะครับเนาะเดินทางไกลพรุ่งนี้จากสกลแล้วเราก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานครอีก
แม่นครับผม
ทำได้
จากสกลแล้วก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพอีกเป็นไงน้องอาร์ตเป็นเตรียมตัวเงี้ยวถาไป
แม่นครับเตรียมตัวทาแล้วเพราะมื้ออื่นมื้อนี้เขาเล่นเสร็จเนาะ
แม่นครับเรียนเสร็จแล้วก็สิไปด้านนั้นเลย
เดิน เดินทางเลย
อันนี้เป็นลูกครึ่งบ่เนี่ยคือเป็นทรงหนาก็ยังลูกครึ่งแท้
บ่ครับลูกลูกปกติแหละครับผม
แม่นบ่
เครื่อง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 หยังครับเครื่อง
เครื่องขอนแก่นอุดร
แม่นนะ
เอาบ่
บ่แม่นเป็นคนอุดรครับคนอุดร
เตะพ่อกับยูอุดรแม่กับยูอุดรเลย
แม่นครับทั้ง
อ่
นึกว่า
ทั้งสอง
า
นึกว่าอ้ายสิเล่นครึ่งพ่อครึ่งแม่
เออ
อันนี้อันนี้ทางไหนเนี่ยลูกครึ่งได้เนี่ย
บ่แม่นลูกครึ่งครับ เป็นคนอีสานแท้เลย
คนอีสานแท้เลย
ครับผม คนขอนแก่นเลยครั้บ
โอ เต้นเป็นตั้งแต่ใดเลย
อ่า คัน คันเป็น cover ผมหัวแต่มาเต้นเมื่อสองปีที่แล้ว
อืมอันนี้
แต่คันหมอลำก็ตั้งแต่น้อยแล้วครับ
มังหมอลำ
เอ้า
มักครับ
อ๋อแสดงว่ามังหมอลำไปเบิ่งหน้าหันดูบ่นี่
เพิ่มขึ้น
ไปครับ ลำโพงซ้ายของผมเลย
เอาบ่ไปกับผู้ใดเนี่ยกับหมู่
เจ้าคืออุณหภูมิมันสิหนาว
ไปนำน้องจั่งซี้ครับ นำน้อง นำหมู่นำตานำยายจั่งซี้ล่ะครับ
อ๋อ แสดงว่ามังหมอลำ
แม่นครับ
โอ้เอาหนาจังสี่คือจังทรงคือยังเกาหลีคือยังยังแปลงสั่นแต่ว่าเป็นจังไดคือหมอลำ
มันม่วนแหมครับ มันม่วน
มันเป็นมันเป็นเทรนด์ใหม่แล้ว
อ๋อ แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แม่นครับเต้น cover dance พ้องเสียแต่บัดยามไปฟังอีหลีฟังลำเลย
เออแมนแมน
แม่นครับ
เราน้องน้องอาร์ตเดี๋ยวบัดนี้เป็นจังไดมักบ่หมอลำหรือว่าฟังเป็นแต่สตริงเกาหลี
โอ้ยสุดใจครับหมอลำ
สุดใจ
สุดใจมากแฮง
เออเอาแอร์พอเปิด จี วี แล้วช่วงเย็นขึ้นมาอยู่เด้ล่ะ เมื่อวานเปิดสิบหกคือบ่เย็น
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่พี่แม่แม่ๆนะครับโตเกียวมิวสิกด้วยฝากเนื้อฝากตัวน้ำด้วยครับ
แม่นะครับ เอาบัดนี้เบิ้งน้องไม่แล้วบัดนี้ไปเบิ้งซุ่ม โบราณสถาน
ยื้อผมมากว่าเดี๋ยวพ่อเดือนเดี๋ยวสิมาโบราณสถานอีหยังรู้โอ้เสียหายอีหลีว่ะ
เอาดิ เอาบ่ ทักทายทักทาย เอฟ ซี นะครับพี่ก้องวายุ
สวัสดีครับผม เอฟ ซี จากโตเกียวมิวสิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องวายุคนนี้ด้วยนะครับผม
อืม
แล้วก็ทั้งน้องๆในค่ายทุกคนนะครับผมที่น่ารักนะครับผมมีแต่ผู้เดาดีๆเมื่อคืนนี่เห็นอยู่ครับได้เบิ้งอยู่บอร์ดย้อนหลังกระไดผู้นักเบิ้งไล่กะมี่นะครับผม <coughs> เออวันนี้ ปล่อย teaser แล้วนะครับผมเพลง เพลงผมเองนะครับผมมืออื่นมืออื่นปล่อย ซิงเกิล
มาเฮาลุม
เต็ม เอ็มวี
โอ้
นะครับผมพร้อม เอ็ม วี นะครับผมฝากติดตามไปด้วยนะครับผมอยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผม
ลุ่มกันแล้ว
อ้าวเฮ็ดอย่างกันเนาะบัดนี้เนาะ
ปอน
มาช่วยด้วย
ปอนปอน
ช่วยด้วย
ปอน
ฮะ
มาข้าวเดียวสนิทกันล่ะ มาข้าวเดียวสนิทกันเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เอียงมานี่เอา
แล้วก็
เอียงมานี่เอาเอียงมานี่
บางหันเลยแล้วลังอยู่ฟังทางนั้นแล้วก็อยากมาหาข่อยเสด็จเลย
ตายแล้ว
เจ้ากับเบิ่งเนี้ยนี่
สวัสดีครับ
ใช่แมนอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชอปเปอร์ครับ
ชอปเปอร์เออชอปเปอร์มังวาลัมบ่ครับเนี่ย
มักมักหมอลำครับ
คือส้นคือทางไปทางเกาหลีมากกว่า
<laughs> คือกันกับน้องเลย
เออแต่ว่าแดนเซอร์แต่ละคนนี่ไม่ได้ส้นเกาหลีสไตล์เกาหลีเนาะ
กัน มาก
อันนี้ก็คือเกาหลีพี่น้อง
สวัสดีครับเดือนเสือไม่ครับน้องปันปอนครับ
เออ อันนี้น้องกุยจนฮึน
ฮะ
กุยจนฮึน
อันนี้มาจากเกาเหลา
อันนี้กุยจนฮึน
ขาแม่น ขาแม่นมาเบากล่องเป็นโบราณสถานข่อยไม่หยัง
วัตถุโบราณ
โอ้ยเว้ย
มันคือ
เอาเดี๋ยวให้เว้ากับพี่มหาพี่น้อง
โบราณสถาน
ช่วงนี้เป็นช่วงพบปะกับของเก่า
ของเก่าๆคงสู่ของไม่บ่ได้
แชทแชท
ดอก อุ้ยลองเพลงกับมันหอมแก้มเนี่ย
งานดีทุกคนขอบคุณครับปอนเธอหากำไรเด้อ
เฮ้ยบ่ได้หากำไรเด้อว่าหานี่ผมนั่งอยู่ซื่อน้องเขาก็มาหาผมเองนี่จังสิ นี่
วันนี้จัดเต็มเลยนะครับน้องก้อง
อะไรครับผม
วันนี้เขาบอกว่าให้พี่จัดเต็มเลยพนาวา
ผมว่าสู่แดนเซอร์เพิ่นหรอกครับแดนเซอร์ไม่แต่พูดเอวยาว้
<laughs> โอ
นี่บอกน้ำเฟี้ยนครับนี่บอกน้ำเฟี้ยนครับนี่ฝากให้เพิ่นติดตามสำเร็จว่าหมู่เจ้านี่เข้ามานี่หมู่เจ้าทำงานได้เต็มที่เต็มความสามารถฝากสำเร็จฝากให้เพิ่นติดตามเด้
ย ติด โอ้ ติดตาม
เออฮะ
ติดตามบ่
เดี๋ยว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  คนบ้านใดนี่
เริ่มมีสำเนียงเนาะ
มา
เป็นนี่บ่ต้องเกรงใจกัน
มัน มันเป็นการไหลหาดทางวัฒนธรรม
ไหลห้าม
เออ
โมลื่นไหล
น่ารอแท้ รอบัดพี่น้องผิดตั้งแต่ข่อยหัวหยองเท่านั้นล่ะข่อยเลยบ่รอ
ยืดเท่านั้นแหละ
ได้อยู่
ยืดเลยไปยืดเลย
บ่คนหน้าผากข่อยกว้าง
เอา
ข่อยเป็นคนหน้าผากหลาย
พี่มาหา
ช่วงนี้ก็โอเคเด้ช่วงที่ไอขึ้นเมื่อวาน
พี่มาหาเนียนเลยบอกเนียนเลยเนาะเราอ่ะ
บ่ได้เนียนเด้ล่ะไผเนียนบ่มี บ่มีบ่ได้เนียนเลย ข่อยบ่ได้เนียนพ่อแม่ ข่อยเป็นไส้แท้
มา มาหาเอาเปรียบคนอื่นเลยฝากฝากจูบกล้องหน่อยจ้า
นี่
อ้าว
เอาวันนี้เอาวันนี้จังไหน
ให้ผู้ใดจูบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังไหน
ฝากฝากจูบนี่ให้ไผจูบ
ไปจุบ
ไอ้มาหาจุ๊บ
โอ้ย
ฝากจูบนี่ให้ไผจูบ ฮะ เจ็บเอาโหลดมาหาป้อน พี่น้อง มันผิดบ่ได้ มันผิดกฎฟ้า
มันสิพาสุด
เฮาหักกันบ่ได้มันผิดกฎฟ้า แต่ว่าก็น่ารักอยู่
นั่น
เจ้าคิดเบิ่งขนาดข่อยเป็นไส้แท้เด้พี่น้อง ขนาดข่อยเป็นไส้แท้ข่อยมาเห็นทีมงานแดนเซอร์นี่อู้ยสุดยอดเลยข่อยก็เลยขึ้นหน้าขึ้นหลังว่าแม่นกูสิเปลี่ยนแนวซะบ่
มันเริ่มหวั่นไหวบ่
มันเริ่มหวั่นไหวอะนะ
หัวใจมันเริ่มหวั่นไหวบ่
แต่ละคนแบบมีแต่แบบดีๆทั้งนั้นเลยแหม
เริ่มมาได้มานอนแล้ว
โอ้ย เสียวมากเลย
เอา
สนปจต
เดี๋ยวยังครับว่าเดี๋ยว
เสียวเสียวเสียว
น้องชอปเปอร์คลาย
เซลเซลพี่น้องฟังเซล
น้องชอปเปอร์คลายที่สิวะโดขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
เสียวเสียวเสียว เสียวมากเลย
เซล
วันนี้น้องปังปังทุกคนเด้อวาซาน
ว่าเป็นอยากกินอันก๋วยจั๊บบอก
สกลยินดีต้อนรับครับวันนี้ชมฮะ
มาปอน ว่าอยากกินก๋วยจั๊บบอก
บ่บ่อยากกินหรอกก๋วยจับมื้อนี้มื้อนี้อยากมากินมาหาปอนอยากกอด ดูหลายอิจฉาเฮ้ยอิจฉาเลยนี่นี่เนี่ยเนี่ยอิจฉาไปเลยเซ่ อิจฉาไปเลยสิแฟนคลับอ่ะเนี่ยซ้ายทีขวาทีเห็นหมดนี่นี่ซ้ายทีขวาทีเนี่ย
มหาปอนวันนี้ดูสดใสนะครับ
สดใสมากครับ
นี่ขนาดเพิ่งตื่นนะนี่
ว่าแต่ตื่นเลยตื่นลงจากรถ สดใสที่สุด อัน เอ่อ หอมหอมแก้มได้อยู่บ่ แฟนคลับฝากหน้าดิ
ทำไมผมทำไมผมเขินแทนจังเลย
โอ้ย เอาไปขังไว้ในห้องน้ำไหมน่ะ
เอาเอาเอาแดนเซอร์นี่บ่
เอา
บ่ตอบมีแจ๊บจบเลย
มี
เอาอย่าง
ชมสวรรค์เจี๊ยบ ช่องไปแบบคือเขาส่งแบบส่งแบบหวานๆเลยไหมเจ้าเข้าใจบ่เจ้าคืออหย่างบ่
ช่วงไปแล้ว
เขาส่งไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
มีซีรีส์เลย
มาปอนคักแท้ควงสองเลยตีเป็นว่า
มีช่องทางไหนติดต่อเนาะติดตามน้องไหม มีครับ ขอแค่มีแฟนครับ ตั้งบ้านฮักเลย
นี่
เนี่ย
บ้านฮักแดนเซอร์
ตั้งบ้านฮักทีมแดนเซอร์ชายโตเกียวมิวสิกเลยครับ บ้านฮักแดนเซอร์มาแล้วหมูเจ้ากสิได้รับการ support สนับสนุนจากทีมงานแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นฮักผู้เพิ่นเอ็นดูนะ เพิ่นอยาก
ครับผม
เพิ่นอยากให้การสนับสนุนเฮาบัดที่นี่มันก็เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งเด้
โอ้ยแมน
แมนแมน
แมนเป็นกำลังใจหลายครับ
อ่าเป็นกำลังใจหลายๆ
ใจ
บ้านฮักบ้านฮักแดนเซอร์สี่คนบวกมหาปอนหนึ่ง
แอบเป๊ะบ่นะ
แอมแปะ
บวกน้ำบวกน้ำ
มากรุงเทพบ่จ้าอู้ลุงกรุงเทพมืออื่น
มืออื่นครับผม
ตายวันนี้ถ้าอยู่กรุงเทพวันนี้
บ้านฮักมหาปอนบอกพี่ทอมมี่
อืม